มาครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็จะพามาดูนะครับขาตั้งกล้องนะครับที่ผมซื้อในออนไลน์เพื่อน ครับตัวนี้จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ gimbal นะเพื่อนๆนะครับก็ จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้เพื่อน นะครับก็จะมีขาตั้งกล้องนะครับผมซื้อมาในราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเก็บโค้ดส่วนลดก็ได้ส่วนลดอีกอันนี้จะเป็นรุ่นอ่า gimbal พี โอ สองนะครับประมาณนี้ นี่ครับมันก็จะมีบอกว่า หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับมีหลากหลายเพื่อนๆ นะครับเอาง่ายๆตัวนี้มันเป็น ขาตั้งกล้องที่หมุนได้นะครับง่ายๆนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟนะครับอันนี้เป็น option เสริมอันนี้ผมซื้อมาเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่ว่าเรา เราถ่ายในที่มืดนะครับเพื่อนๆเนี่ยไฟมันก็จะปรับได้ประมาณ สามสี่ แบบระดับนะเพื่อนนะครับกด รอบหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเปลี่ยนไปครับเป็นสีนะครับ สีขาวแล้วก็สีเหลืองๆออกเงี้ยประมาณ สามสี่ step มาเพื่อนนะครับนี่ ผมซื้อมาสองสองอันเพื่อนนี่ครับ อ่ามันมันจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับตรงข้างๆนี้ครับเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ก็เล็กกระทัดรัดนะครับสะดวกพกพาง่ายนะเพื่อนนะครับพกพาไปทุกที่นะครับตัวนี้ เวลาเราถ่ายคลิปไลฟ์สดนะครับทำอะไรเกี่ยวกับ creator เพื่อนนะครับมันวางได้อย่างนี้นะครับสามารถต่อขาตั้งกล้องนะครับ นี่ครับมีแท่นนะครับให้เราวางด้วยนะครับนี่ หมุนใส่นะครับแล้วก็วางนะครับตัวนี้หรือจะไปต่อขาตั้งกล้องตัวสูงๆก็ได้เพื่อน นะครับก็จะแถมสายชาร์จให้มาด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นสายชาร์จ ตัวไฟหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวเป็นสายชาร์จไอตัวเครื่องตัวนี้หนึ่งตัวนะครับขากล้องหนึ่งตัวนะครับจะเป็นสายชาร์จ Type C นะครับเพื่อน นี่ครับ ก็ อาจจะลองดูนะครับเพื่อนนะครับแล้ววิธีการใส่ก็เราจะใส่มือถือนะครับอย่างนี้นะครับแต่มันจะมีปุ่มกดก่อนนะครับเดี๋ยวให้อาสาธิตปุ่มกดส่วนตัวข้างล่างนี้นะครับที่ผมจับอยู่ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเหมือนกับว่าบลูทูธตัวนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่า ตัวที่เราเอาไว้ ถ่ายรูปนะครับเหมือนกับว่ามันจะเชื่อมต่อกับมือถือนะครับโดยตรงที่มันไม่ไม่เกี่ยวกับขานะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับขาตัวนั้นนะ ตัวนี้เหมือนกับว่าเวลาเราเดินไปไกลๆนะครับเราต้องการที่จะถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็กดไอ้ตัวนั้น นะครับส่วนวิธีการเปิดเครื่องนะครับเราก็จะกดตรงนี้นะครับกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ให้ปุ่มสีเขียวๆขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเนี่ยเป็นอันว่าใช้ได้นะมันก็จะหมุนตามเราด้วย นะครับ ส่วนตรงข้างบนนะครับมันจะมีอยู่สามปุ่มนะ มีปุ่มเปิดปิดแล้วครับแล้วก็นะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มตัวนี้ถ้าเรากดค้างไว้ปุ๊บเหมือนมันจะ มันจะ ใส่คำสั่งมือหยุดนะครับหรือทำงานไม่ได้นะครับเหมือนมันจะจับเราตลอดนะครับถ้าเรากดปุ่มฝั่งซ้ายมือนะ ครับเนี่ยก็จะกระพริบอย่างนี้ ครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเรากดปิดก็กดค้างนะครับตัวนี้มันก็จะมีอยู่สามปุ่มแค่นั้นเองนะครับมีปุ่มเปิดนะครับปุ่มฝั่งซ้ายมือจะเป็นปุ่มกดแล้วมันจะวิ่งตามเราตลอดกับฝั่งขวามือนะครับฝั่งขวามือเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่เรากดนะครับแล้วจะหมุนเองอัตโนมัติสามร้อยหกสิบองศานี่ครับเนี่ย ขวามือปุ๊บเรากดไว้ปุ๊บก็จะหมุนเองเลยนะครับตัวนี้เราเราไม่สามารถบังคับได้นะ ครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้เป็นตัวแค่ปุ่มกลางนะครับเพื่อนๆนะปุ่มกลางมันจะ มันจะจับการเคลื่อนไหวของเรานะครับไม่ว่าเราจะหมุนไปไหนมันก็จะหมุนตาม นะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันไม่ได้มันไม่ใช่กล้องนะตัวนี้มันเป็นแค่ขาตั้งกล้องนะเพื่อนๆ ขาตั้งกล้องที่สามารถอ่า อ่าหมุนตามเราได้นะครับเราขยับไปไหนมันก็จะหมุนตามนะครับส่วนไฟข้างๆเป็น option เสริมที่ผมซื้อมานะเพื่อนนะครับก็เป็นเซตของพวกนี้แหละนะครับแต่แล้วแต่เราเลือกนะครับราคาก็จะต่างกันนะ ครับตัวนี้ นี่ครับ ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะเพื่อนประมาณนี้แหละ เพื่อนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อ่าทิ้งพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนนะครับถ้าใครสนใจนะ ครับนี่ครับ แล้วก็กดนะครับเปิดครับมันก็จะ เป็นคำสั่งทำงานนะที่เขียวมันก็จะมีอ่าแบบ เราใช้สัญลักษณ์มือนะครับโดยการโบกหรือว่าโอเคนะครับเป็นการหยุดหรือจ่ายอ่าสั่งมันทำงานเนี่ยด้วยนะครับมันจะหมุน ครับเวลาเราใส่นะครับก็สามารถใส่ทั้งแนวตั้งนะครับแล้วก็แนวนอนได้เพื่อนๆนี่ครับ แนวตั้งก็จะใส่ประมาณนี้นะครับแนวตั้งก็จะใส่โคมไฟได้ทั้ง สองหลอด นะครับแต่ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นแนวนอนนะครับมันต้องถอดออกหลอดหนึ่งนะครับใส่ได้แค่หลอดหนึ่งนะ เพื่อน เนี่ยมันก็จะหมุนได้อย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเห็นไหมครับแต่เราก็ต้องเปิดเปิดเวลาเราจะไลฟ์สดหรือ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรก็ต้องเปิดกล้องนะครับเพราะว่ากล้องกับตัวขาตั้งกล้องมันไม่เกี่ยวกันนะ ตัวขาตั้งกล้องมันจะมีหน้าที่แค่หมุนตามเราเฉยๆนะเพื่อน นะครับเนี่ยเวลาเราจะใช้ในแนวนอนนะครับเพื่อนนะครับเราก็หมุนอย่างนี้นะครับ ไฟก็ใส่ข้างบนนะครับไฟถ้าหมุนแนวนอนแนวนอนอย่างนี้นะครับมันจะใส่ไฟได้แค่ อันเดียวนะเพื่อนนะครับนี่ครับ จะใส่ไฟได้แค่อันเดียว ครับไฟก็จะเปิดเหมือนที่ผมบอกนะครับประมาณ สามสี่ ระดับนี่ครับนี่ นะครับในกรณีที่ว่าเราต้องการแสงสว่างจากมือถือให้มันมากขึ้นเพื่อนก็ใส่ ตัวนี้จริงๆ อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้ได้ใช้เนาะแล้วแต่นะครับแล้วแต่กล้องใครว่ามันจะโฟกัสดีขนาดไหนด้วย นี่ครับ ก็ เนี่ยประมาณนี้เลยเพื่อนนะครับ เวลาดึงออกก็ดึงอย่างนี้เลยนะครับมันจะอ่าแน่นกระชับนะครับวัสดุวัสดุที่ใช้เนี่ยน่าทนทานนะเพื่อนนะครับก็คือ มันแข็งแรงอยู่นะเพื่อนนะครับ แข็งแรงอยู่นะเพื่อนนะครับนี่เราจะหมุนนะครับแต่มันหมุนแก๊กๆได้นะครับเราบิดได้นะครับตัวนี้แล้วก็โยกขึ้นยกลงได้นะครับตรงนี้ มันปรับยกขึ้นยกลงได้แล้วก็หมุนได้นะครับอ่า ประมาณนี้เพื่อนนะครับนี่ ครับ มีขาตั้งมีอะไรด้วยเพื่อนนะครับ เดี๋ยวไป ดูนะครับสาธิตนะครับว่ามันจับอ่าได้จริงๆไหมเพื่อนนะครับอันนี้ผมจะเดิน ออกมาห่างด้วยนะครับเดินออกมาห่างประมาณนี้นะครับ แล้วจะดูนะครับเราจะสั่งการกล้องนะเพื่อนนะครับว่ามันจะหมุนตามผมไหมครับเพื่อน นะครับนี่ผมไปยืนอย่างนี้นะครับอ่านี่ผมเดินไหมครับอันนี้มันมันเดินตามผมนะครับกล้องมันจะหมุนตามผมนะ ไม่ใช่กล้องนะครับขาตั้งกล้องมันหมุนตามผมนะส่วนกล้องก็เป็นกล้องมือถือผมนี่แหละ นะครับเนี่ยครับผมจะหมุนเนี่ย ครับ ผมก็จะลองเดินเพื่อเราเดินทำกิจกรรมทำอะไรอย่างอื่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้คนอื่นมาคอยถือกล้องให้เรานะครับ ให้ลำบากครับ หมดสมัยคนมาถือกล้องให้เราเพื่อนนะครับ จะเป็นใช้แบบนี้เลยเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ แล้วที่สำคัญนะครับ มันสามารถสู้นะอ่าเราสั่งนะครับ สั่งให้มันหยุดนะเพื่อนนะครับ อ่า สั่งมันหยุดนะครับ สั่งให้มันเปิดนะครับ ก็ใช้คำสั่งหยุดก็คือแบมือ เปิดก็คือโอเคนะครับนี่หยุดนะครับ หยุดแล้วกล้องมันไม่ มันไม่จะไม่ตามเราเพื่อนเห็นไหมครับ ผมเดินออกมานะครับ มันจะไม่ตามเราเพื่อน นี่ครับ อ่าเนี่ยครับ มันไม่ตาม แต่ถ้าใช้โอเคเนี่ยครับปุ๊บ กล้องก็จะทำงานนะครับ มันก็จะหมุนตามเราเหมือนเดิมด้วยนะครับ นี่ครับ สั่งหยุดได้นะครับ ส่วนไอ้ตัวบลูทูธเล็กๆนะครับ ตัวนั้นที่ผมอ่าสาธิตนี่ครับ มันจะเปิดปิดอย่างนี้นะครับ เปิดปิดโดยใช้ภาษามือได้เลยนะเพื่อน ส่วนไอ้ตัวบลูทูธเล็กๆนะครับ ก็คือเป็นตัวนั้นมันไม่เกี่ยวกับตัวการการหมุนของกล้องนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับว่าเราอยู่ไกลๆเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วเราอยากจะถ่ายรูปนะครับ เราก็ใช้ตัวไอ้บลูทูธเล็กๆนะครับ ตัวนี้เป็นเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือโดยตรงนะครับ เหมือนกับเป็นตัวคอยกดปุ่มชัตเตอร์ให้เราครับเพื่อนนะครับ ไปดูวิธีการต่อนะครับ แล้วก็กดเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มาที่บลูทูธของมือถือนะครับ อ่า มือถืออาจจะเป็นมือถือที่เรากำลังใส่กับขาตั้งกล้องของตัว gimbal นะครับ ก็คือของเซตนี้ก็ได้เพื่อนๆแล้วเราต่อบลูทูธไว้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เราก็เดินไปด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า เนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่าเซลฟี่เพื่อนนะครับ แล้วก็จับคู่เพื่อนนะครับ อ่า จับคู่เสร็จมันก็จะถ่ายรูปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนกับว่าเวลาเราไลฟ์สดไปด้วยต้องการจับภาพไปด้วยนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ในการไปกดชัตเตอร์แทนเรา โดยที่เราไม่ต้องเดินไปที่มือถือเนาะเพื่อน ตัวนี้เป็น อ่า ตัว option เสริมของมันอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เปิดกล้องครับ เนี่ยผมจะใช้ตัวจิ๋วนะครับเพื่อนๆ โดยที่ไม่เกี่ยวกับขาตั้งกล้องเลยนะ เนี่ยครับ ผมก็จะกดแชะแชะนะครับ มันก็จะ อ่า ถ่ายได้ด้วยนี่ครับผม ถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่า พิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆนะครับ หรือใครสงสัยวิธีการใช้งานยังไงก็ อ่า คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับ ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับผม